โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับ ซึ่งวันนี้ทางผมได้จะมาทำ challenge สองสี่ ในหมวดจัดอันดับนะครับ อันนี้หมวดจัดอันดับจริงๆเด้อไม่ใช่โกหก เข้าสู่หน้าเกม ผมลงแถวเกาะแก้วดีกว่า แต่คนอื่นเรียกเกาะแก้วธรรมดาใช่ไหม แต่ผมจะไม่เรียกเกาะแก้วเฉยๆนะครับ ผมจะเรียกว่าเกาะแก้วพิสดาร <laughs> มันพิสดารยังไงเหรอ ผมเคยลงเกาะแก้วช่วงหนึ่งอะทุกคนเนี่ย มันจะลงแบบ ผมเคยลงแบบหนึ่งสี่ใช่ปะแบบตอนยังไม่ได้อัดคลิปอะแล้วไปเจอคนตึงอะ ตึงแต่แม่งขี่รถชนกู ชนกูเสร็จแม่งชุบ แล้วก็ชนกูอีก แล้วก็ชุบ แล้วก็ชนผมอีกอะคือแบบว่าพิสดารจริงๆ ผมจำจนแบบจนมาถึงทุกวันนี้เลยไอ้ตานั้นอะ <laughs> ผมเริ่มอัดคลิปไว้ให้ทุกคนดู อย่างว่ามันก็ฮาอยู่นะ แต่ตอนนี้เราจะดูดิ เราจะเจอแบบนั้นอีกไหม ถ้าเราเจอแบบนั้นอีก เราจะได้เอาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมลงแถวนี้ดีกว่าเหนื่อยไปแยกไปฟาร์มกันเลย เดี๋ยวผมลงแถวนี้ดีกว่า เนยไปลงตรงตู้ไว้เผื่อมีเหรียญมีอะไรเก็บไว้ ไว้ชุบเรากัน โดยมีของให้ผมเก็บไหมนี่บ้านหลังนี้ มีอะไรให้เก็บบ้าง โอ้ปืนนี้ได้อยู่ได้อยู่ ปืนนี้ถือว่าได้อยู่เจอมาถึงเจอเป๋าสองเลยว่ะเอเคถือว่าไม่ร้ายมากไม่ร้ายมาก ถ้าร้ายมากก็คือเป๋าหนึ่งอะ <laughs> มาถึงเจอเป๋าหนึ่ง เจอแต่เป๋าหนึ่งเดียวไปไหนมาไหนก็เจอเป๋าหนึ่งแบบนี้ก็ไม่เอาเด้อใช่ไหมครับ แบบนี้ก็ไม่เอา หมวกสองโอเค เจอแต่ของเลเวลสองทั้งนั้นเลย ไม่เป็นไร มีแต่ก่อ <laughs> ที่กูเจอแต่เลเวลหนึ่งผมว่าถ้าดวงเราเจอเลเวลหนึ่งด่านต่อไปเราต้องเจอเลเวลสองนั่นไง บอกแล้ว พอเราเจอเลเวลสองพอฟาร์มไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็เจอเลเวลสามผมพูดแค่นี้แหละ ว่ายังไงการคำนวณของผมมันไม่ผิดพลาดอยู่แล้วทุกคน การ์ดอะไรมันคือการ์ดอะไรทุกคน กูไม่รู้แล้วมันคือการ์ดอะไรเก็บมาแล้วล่ะ <laughs> จังหวะเนี้ย ไปจ้า อยู่ใส่กันเลยไม่มีคนในหรอ ฟาร์มบ้านนี้ชิวๆเลยนะ บอกฟาร์มแถวเกาะแก้วทั้งหมดชิวๆเลยนะ ไม่มีคนลงเลยหรอถามหน่อยสิ อ่ามีคนลงไหมจ๊ะ เกาะแก้วจ๋า โอ้ ไม่มีของอะไรให้ฟาร์มเลยบ้านหลังเนี้ย มีอะไรให้เราฟาร์มเมื่อ อย่างเช่นเกาะ สามแล้วก็กระเป๋าสามอะไรอย่างเงี้ย อยากได้จริงๆพอดีว่าไม่อยากเสียเงินซื้ออะครับ เฮ้ย เอาปืนทอมสันไปยิงก่อนดีกว่า เก็บทอมสันไปยิงก่อนดีกว่าทุกคนเลย ผมว่ายังไงเราก็ไหว โอ้โห เนยร่วงเลยอะเนยจะรีบร่วงไปไหนแล้ว ต้นเกมอยู่เลยรีบร่วงเฉยเลยอะทุกคนเลย เราถือปืนทอมสันรอแล้วละกันจังหวะนี้ แล้วก็นี่ไงครับผมตั้งตรงนี้แหละผมว่ามันต้องมีคนพลาดมาเหยียบ กับดักระเบิดผมแน่นอนผมว่ายังไงก็ต้องมีคนพลาดเชื่อผมเถอะ เฮ้ยมีที่ใส่ปลอกกระสุนอันนี้ไหมไม่มีเราก็เก็บไว้ก่อน พอดีว่ารีบอะครับ อยากได้ของอะพอดีว่า อยากได้ของเทพๆทั้งนั้นเลยอะไปบ้านหลังนี้ดีกว่าทุกคน โดนตอดแน่เลยโดนยิงแน่เลยทุกคน เหมือนมีคนวิ่งตามผมอยู่อะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงแต่ผมได้ยินนะครับพอดีว่าหูฟังผมดีเกิน <laughs> ดีจัดเลยอะจังหวะเนี้ยหูฟังอะ เฮ้ยเก็บเหรียญยาวๆมีเหรียญให้เก็บมั่งไหมในเนี้ย โอ้บ้านหลังนี้มีเหรียญแค่นี้หรอ หรือไปชุบเนยไงวะเนี่ยเจอเป๋าสามแล้วว่ะผมบอกแล้วคำนวณไม่มีผิดเลย พอเราได้เป๋าสองปุ๊บเราเจอเป๋าสามเลยเล่น ยู เอ็ม พี ดีกว่าเพราะว่า ยู เอ็ม พี จะพาเราชนะได้นะครับ ทุกคนคอยดูแล้วกัน ถ้าไอ้ตัวที่ยิงเนยเมื่อกี้มันมาลุมผมเลยแล้วผมบอกเลยว่า ยู เอ็ม พี พาผมชนะได้แน่นอน แล้วการเชื่อมต่อไม่เสถียรคืออีหยัง มึงให้กูเล่นดีๆไม่ได้เหรอจ๊ะเนี่ยจ๋า เวลาจะบวกหรืออะไรเนี่ย ยิงตลอดเลยเฮ้ยเมื่อกี้เจอ เจอไอ้นี่ ปลอกกระสุนสามแต่เราไม่เอา <laughs> เราหลบก่อนจังหวะนี้ ขอหลบหน่อยนะ พอดีว่ากลัวตายกูกลัวตายทุกคนผมกลัวตายอะครับ อย่ามาลุมเราเลยอย่าลุมเราเลยนะจ๊ะผมกลัวตายจริงๆผมพูดจริงๆนะเนี่ยอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ้ย เลือดเก้เย่เย่ ชงผมมา โหสองตัวเลยเหรอ จะลังร้องเพลงชิวๆเลยมาตั้งสองตัวเลยเหรอกูไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นจ้ะ กูไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นจ้ะผม เปิดสโคปยิงเลยดีป่ะทุกคนไม่เอาดีกว่าแอบแถวนี้ดีกว่า เหมือนเขาจะวิ่งมานะครับทุกคน ผมว่าเขาจะวิ่งมาเหมือนเขารู้ตัวแล้วมานี่เหรอจ๊ะอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บนะจ๊ะโดนลากตัวยาวๆโดนลูกตัวล่วงไปสิจ๊ะหนึ่ง โอ้ยิงไม่โดนเหรอจ๊ะยิงไม่โดนเข้าหัวไปหนึ่งทีโอ้โห ฝีมือมีกันแค่นี้เหรอจ๊ะฝีมือพวกคุณน่ะดูสิ ผมแค่ ยู เอ็ม พี คนเดียวให้ลุมด้วยเนี่ย คุณยังแพ้ โอ้ย คิดเอาขนาดใช้ปืนที่แบบ damage ไม่ค่อยแรงอะนะแต่ก็อัดตัวรัวครับยังชนะ <sighs> มีใครตึงกว่าผมมั่งอะถามหน่อยสิอยากได้ตึงๆกว่านี้ เฮ้ยกระสุนสีน้ำตาลไม่มีให้เราเก็บเหรอมีปะ ทิ้งอันนี้ไปก่อน ผมจะอยากเก็บกระสุนสีน้ำตาลเนี่ยทุกคนเนอะ กระสุน เอ็ม โฟร์ เอ วัน น่ะ มันน้อยกว่าปืนลูดไม่ได้ เก็บเลือดไปดีกว่าเนาะทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บเลือดดีกว่า ถ้าไม่เจอกระสุนน่ะ คือมึงไม่มีกระสุนสีน้ำตาลเลยเหรอวะ มึงเล่นปืนระยะใกล้อย่างเดียวเลยเหรอ ผมเก็บเลือดดีกว่า เก็บเลือดไปดีกว่า เลือดก็สำคัญกับเราเนาะทุกคนเอ้ย อ่ะ ว่ายน้ำไปหน่อยแล้วกัน ครับก็เสร็จขอว่ายน้ำหน่อยแล้วกันนะ ไม่ใช่ตอนกูว่ายน้ำกูโดนยิงไม่เอาเด้อ <laughs> ใช่ไหม โดนยิงไม่เอาเด้อล่ะ ไปครับจังหวะนี้ มีใครมั่งเอ่ย ตอนนี้มีใครมั่งเหรอจ๊ะ ถามหน่อยสิ มีใครมั่งอ่ะ ไม่มีใครเลยเหรอ คือแบบกลัวฝีมือผมกันทั้งนั้นเลยเหรอ ฝั่งนั้นน่ะ ก็ฝีมือผมกันทั้งนั้นเลยเหรอจ๊ะ เอาไงเอ่ย แถวเคปทาวน์มีที่ชุบอยู่นะครับ ไม่ใช่ที่ชุบดิ มีตู้ชุบอยู่นะครับ แล้วเรามาเจอเป๋าสามเลย เขาเก็บเป๋าสามหน่อยแล้วกัน เจอเป๋าสามเจอเป๋าสามโอ้โห ดวงโคตรดีอะครับ เกมเนี้ย แบบเจอแต่ของเลเวลสามทั้งนั้นเลยอะ พอดีว่าตอนนี้ขาดหมวกสามอะ หาหมวกสามให้กูที <laughs> เจม ดับหมวกสามให้ผมที ขอได้ไหมอะ แต่ผมไม่อยากซื้อว่ะทุกคนในหมวกสามอะ ไม่เป็นไรเราไปชุบเนยก่อนดีกว่า ขอชุบเนยก่อนละกัน โป๊ะ เนยเกิดมาแล้วเหรอจ๊ะ เกิดมาแล้วเหรอจ๊ะ เรียบร้อย อันนี้อะไรที่อัพเกาะ ผมขออัพเกาะหน่อยแล้วกัน เฮ้ยทุกคน ผมใส่เกาะสามอยู่นี่ว่ะ โอ้โหถอดไม่ทัน เป็นเกาะสี่แล้ว เกาะสามมันกันกระสุน เกาะสี่มันกันระเบิดอะ เกาะสี่ไม่ใช่กันกระสุน ไม่ดีนะ มันก็กันดีอยู่หรอก แต่เกาะสามมันคือแบบ มันกันดีกว่า เข้าใจใช่ป่ะ ถ้าเกาะสี่มันกันแค่ระเบิดอะ มันทำให้เราโดนระเบิดแล้วเราไม่ร่วงอะ โอ้ ผมผิดพลาดว่ะทุกคนเอ้ย ไม่เป็นไร คือว่าเรายังไม่ตายก็ไม่เป็นไร เราได้เกาะสี่อะ ทุกคน เข้าวงก่อนดีกว่า เนยเนยเนย เข้าวงก่อนดีกว่า ไม่งั้นจะโดนวงบีบนะ วงแรงนะ วงเริ่มแรงขึ้นแล้วนะจ๊ะ คุณไม่เข้าวงเหรอจ๊ะ คุณเนยจ๋า โอ้ย ไม่มีของ drop ดีๆมั่งเลยเหรอ เช่นหมวกสามอะไรประมาณนั้นอะ หมวกเลเวลสี่อะไรมา <laughs> แต่ผมอยากให้ Free Fire มีแบบกระเป๋ายันเลเวลสิบอะอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> เวลาของเต็มกระเป๋าเลเวลสามของเต็มปุ๊บ เราไว้หาเก็บกระเป๋าเลเวลสี่อะไรมาเงี้ย ยันเลเวลสิบอะ ของจะได้ไม่เต็มอะ ประมาณนั้นนะทุกคนผมอยากให้มีกระเป๋าแบบ level up ขึ้น up ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เราเก็บของได้ full ขึ้นอะ เข้าใจใช่ปะ อย่างนี้มันคือแบบ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเป่าสามเก็บเท่าไหร่ คือแบบเก็บเท่าไหร่ก็ยังไม่เต็มสักทีเดี๋ยวนี้เก็บนิดเดียวเต็มละ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันเต็มไวจังวะเดี๋ยวนี้ ในนี้มีอะไรบ้างซื้อ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ดีกว่า ผมอยากได้ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับเพราะเรียบร้อย โอ้โห ตอนแรกกูนึกว่า เอ็ม โฟร์ เอ วัน แบบมีขีดทุกคนเอ้ยไม่น่าซื้อเลยว่ะ ซื้อผิดเฉยเลยอะผมนึกว่า เอ็ม โฟร์ เอ วัน แบบมีขีด <laughs> ผิดพลาดว่ะทุกคนเอ้ย แล้วผิดพลาดจริงๆ ถ้า เอ็ม โฟร์ เอ วัน มีขีดนะ กูบอกเลย ฝั่งนู้นไม่ได้แดกหรอก บอกใครวะ หมายถึงบอกที่เราจะเผชิญหน้า เนี่ย ตอนนี้ยังไม่เจอใคร เราใช้ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ธรรมดาไปก่อนก็ได้ กูซื้อผิดเนี่ย มีที่เก็บลูกกระสุนด้วยไม่ใช่เก็บลูกกระสุน <laughs> ใครเขาเรียกเก็บลูกกระสุนมาเขาเรียกที่เก็บเสียง <laughs> กูไปเรียกเก็บลูกกระสุนเฉยเลยอ่ะ มา อยู่บนนั้นเหรอจ๊ะ ยิงเรียกคนเหรอจ๊ะ คิดว่าจะไหวกับพวกผมเหรอจ๊ะ ถามหน่อยสิไหวไหมอ่ะ กูบุกเลยเนี่ย กูไม่หวั่น มึงโผล่ออกมา มึงยิงหัวกูได้เลยเนี่ย บอกก่อน ผมก็ไม่หวั่นนะจ๊ะทุกคน ผมบอกเลย จังหวะเนี้ย ผมใส่เดี่ยวยับเลยครับ จังหวะนี้ อ้อมหลังหน่อยแล้วกัน พอดีว่าชอบอ้อมหลังอะไม่ชอบใส่ตรงๆอะพอดีว่ากลัว กลัวเหลือเกิน เฮ้ย เอ็ม พี ไฟ หนึ่งขีด แต่ของเราสองขีดใช่ปะเราของเราดีกว่า พอดีว่าสองขีดเหนือกว่านะ บุกใส่ตรงนี้เลย บุกเข้าเลยแล้วกันเนย ระวังร่วงนะ ระวังร่วงนะจ๊ะ ระวังร่วงนะจ๊ะ โป๊ะโป๊ะโป๊ะร่วงหนึ่ง ร่วงสอง โอเค ได้ตัวหนึ่งก็ยังดี ได้คนละตัวก็ยังดีจ้ะ มีกระสุนให้เราเก็บไหม อยากได้ เอ้ย สโคปสี่ แล้วก็กล่องยา ก่อนที่กูจะเก็บกล่องยา ขอเก็บปืนลูกกระสุนสีแดงๆหน่อยละกัน กระสุน เอส เอ็ม จี นะ โอเคได้อยู่ทุกคน แล้วได้กระสุน เอส เอ็ม จี แล้ว บอกเลย ที่หนึ่งต้องเป็นของข้าว่ะ ทุกคนผมสุ่มมาสองสี่ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่สี่สี่นี่ใช่ไหม ในแรงอ่ะ ผมสุ่มมาสองสี่เมื่อกี้ทำไมเจอแต่ตีแล้วสองคนสองคนวะ ผมงงเลย หรือว่าถ้าสุ่มมาสองสี่เราก็เจอสองคนอยู่เหมือนเดิม Free Fire มันทำแบบนั้นเลยเหรอ โอ้โห ตอดกูเหรอจ๊ะ ตั้งไงว่าทำไมกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ถามหน่อยสิ กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ตั้งไงว่าทำไมอ่ะ มาสิโผล่มาสิ โผล่มาสิจ๊ะ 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 ล่วงนั่นน่ะ เจ็บเหรอ เจ็บเหรอจ๊ะ เจ็บเหรอจ๊ะ ถือล้อ ถือล้อจ้า โอ้ยโอ้ย ยิงไม่โดนหัวน่ะ ขอเล็งหัวหน่อยแล้วกัน ขอเล็งหัวหน่อยแล้วกัน โอ้ยเจ็บ อื้อหือ เจ็บ โอ้โห ล่วงเลยกู เพื่อนมาชุบหน่อย ชุบแล้วหน่อยจ้าคนเนย คุณเนยพันพันยาแป๊บมียาให้เราพันไหมอะ วิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วระวังร่วงระวังร่วงเนยโอ้โหกูว่าแล้ว มันจะบุกทำไมวะเนย ไม่เป็นไร ร้อนหน่อย เพื่อน กล้าเข้ามาหรือเปล่าจ๊ะกล้าเข้ามาหรือเปล่าเข้าระยะใกล้ๆอ่ะกล้ามาหรือเปล่าทำได้สิปุ้งกูล่วงกูว่าแล้วทุกคนเอ้ย ไม่เป็นไร คะแนนระบบเท่าไหร่หกสิบแปด ขึ้นโกไอวีแล้วอ่ะยึดเค motherfucker โอ้ ในที่เท่าไหร่วะเนี่ยห้าไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราก็แรงขึ้นอ่ะนะ